เมื่อเช้าเนี่ย ก็มาคุยต่อตั้งแต่เมื่อคืนนะ ว่าทำไมเราพิจารณาจิตเดียวมันแล้วมันไปพิจารณากายไม่ได้นะ เพราะถ้าไปพิจารณากายแล้วมันมาพิจารณาจิตคือถ้าไม่เข้าใจจริงๆมั่วน่าดูเลย มั่วการปฏิบัติจะมั่ว มั่วไม่เข้าใจเหตุผล เขาเข้าใจเหตุผลไม่ได้ชัดเจน ไม่ชัดเจนมันก็จะมั่วมั่วจริงๆอย่างที่ว่าเมื่อเช้าที่คุยกันที่บอกว่าอะไรนะ ตัวเราว่างใช่ไหม ตัวเราว่างเขาว่างแล้วมาให้หลวงตาดูว่าเนี่ยว่างว่างแล้วหลวงตาเห็นยังไงว่าเขาไม่ว่าง ไอ้ที่เขาบอกว่างอ่ะมันไม่ว่างจากตัวเขา ไม่ว่างจากตัวเราเพราะว่ามันมีตัวเราไปเหาะอยู่ในความว่างเวลาเราตายเนี่ยไอ้ความว่างท้องฟ้ามันไม่มีปัญหาสิแต่มันเป็นปัญหาที่มีตัวเราอยู่ในท้องฟ้าแล้วมันก็ พอขันธ์ห้าตายไอ้ตัวที่เหาะในฟ้ามันก็เดินออกมานั่งร้องไห้หน้าศพตัวเองแล้วก็เอาสามงามพวกยมทูตก็เอาสามงามมาลากปุเรงปุเรงไปต่อหน้าต่อตานั่นแหละคือไอ้ตัวที่อยู่ในความว่าง แล้ว ที่เนี่ยประสบการณ์ตอนเนี้ยตอนที่เราไป ที่ไปทอดกฐินนะก็เป็นกันอย่างเงี้ยเป็นแถว
อืม
แล้วบางคนตอนนี้ก็นอนแล้วนอนไม่กินข้าวมา8 วัน บางคนไม่กินข้าวมาหลายวัน แต่นอนอยู่ในความว่าง แล้วทุกคนก็ตอนเนี้ยไม่ปฏิบัติเลยพอถึงสภาพที่แก่แล้วหมดสภาพแล้วทุกคนก็ ปล่อยเลย บอกว่า มันแก่แล้วมันก็จะไปแล้วไม่ต้องทำอะไร แล้วก็ทิ้งสภาพรู้ไปแล้วก็เข้าว่าง
อืม
แล้วก็นอนไม่กินข้าวไปตั้ง8 วันไม่ลุกอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้ยังไงนี่คือมันนอนตายรอตายอย่างเดียวแต่ตายโดยไม่ว่างนะเนี่ยอย่างเงี้ย คือมันมีตัวตนอยู่ในนั้น
ค่ะ
คือตัวที่อยู่ในความว่างเนี่ยเป็นความทุกข์ แต่เขาเข้าใจว่าเขาเนี่ยเข้าว่างไปแล้ว แต่ไอ้ตัวที่เข้าว่างเนี่ยเป็นตัวทุกข์ เข้าใจไหมเหมือนกับเอาตัวเนี่ยเข้าไปในความว่างแล้ว แต่ไอ้ตัวที่เข้าไปในความว่างเนี่ยเป็นทุกข์มันก็เลยรังสีเนี่ยออกมาเนี่ย มันเลยดำ เพราะว่าไอ้ตัวที่มันทุกข์เหมือนกับว่าพอมีเรื่องทะเลาะกันในครอบครัวแล้วก็ปิดประตูเข้าห้องพระ พอปิดประตูเข้าห้องพระไอ้ห้องพระเนี่ยมันไม่ทุกข์ความว่างในห้องพระมันไม่ทุกข์แต่ไอ้ตัวที่ไปปิดประตูเข้าห้องพระเนี่ยมันทุกข์ไปทุกข์อยู่ในห้องพระมันทะเลาะกันมากับครอบครัว ทะเลาะกับสามีภรรยามา เนี่ยมันแบบเดียวแบบนั้นเลย แต่ตัวเองเห็นว่าเข้าอยู่ในห้องพระแล้วสบายใจ แต่ มันมีเราเนี่ยมาทุกข์อยู่ในห้องพระ นี่คือคนที่มาบอกว่า เนี่ย ช่วยดูหน่อยตอนเนี้ยมันว่างแล้ว แต่หลวงตาไปดูทุกคนเนี่ย มันมีตัวเราเหมือน เข้าไปในห้องว่างเหมือนเข้าไปในห้องพระแล้วสบายใจ ตอนนี้เราจะตายแล้วก็เลยทิ้งทุกอย่างในโลก แต่เอาตัวเข้าความว่างนิพพาน เอาตัวเราเข้าห้องพระ แล้วก็ไปตายอยู่ในห้องพระ แต่พอตายแล้วสิปัญหามันคือไอ้คนที่ไปตายอยู่ในห้องพระในใจเรานี่แน่มันทุกข์แล้วมันก็กระเด็นออกมาร้องไห้หน้าศพตัวเอง เราพูดยังไงอ่ะ เขาไม่ฟัง ขนาดเราให้ตื้นๆว่าพุทโธซะ เพื่อออกมาจากห้องพระพุทโธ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 ไว้ ก็เขาก็ไม่ฟังแล้วเนี่ยมันก็คือข้อเสีย แล้วก็ นี่ก็คุยกันเมื่อเช้าถึงว่า แล้วกรณีมีกันไหมที่ว่าพอเราจี้มากๆเข้าว่ามันมีตัวเราเนี่ยไปอยู่ในห้องพระหรือมีตัวเราเข้าอยู่ในความว่าง พอเราบอกมากๆเข้ามันมีหลายฝ่ายแล้วนี่บอกหลายครั้งใช่ไหม ฉลาดขึ้นฉลาดขึ้น ฉลาดขึ้น ฉลาดขึ้นก็ละลายตัวเราในห้องพระให้มันหายไป แล้วเราเนี่ยกลายไปเป็นความว่างหนึ่งเดียวกับในห้องพระ แล้วก็ เขาเลยถามว่าหลวงตารู้ได้ไงว่า เขายังไม่นิพพานเขายังมีตัวตนเพราะว่าเขาละลายตัวเขาเองไปเป็นความว่างแล้ว เหมือนอย่างนี้เหมือนกับว่า คือ ข้างในอ่ะมันไม่มีตัวเราอยู่ในห้อง แต่เนี่ย มันไปสร้าง ห้องกระจกมาสมมตินะให้ไอ้ศาลาเนี่ยเดิมมันเป็นไอ้ธรรมชาติของไอ้จิตเดิมแท้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นความว่างในธรรมชาติมันเป็นหนึ่งเดียวกันกับข้างนอกเนี่ยเหมือนกับความว่างในนี้กับความว่างข้างนอกเนี่ยมันเป็นหนึ่งเดียวกัน แต่พอหลวงตาว่าเรื่อยๆมีตัวเราเข้ามาในห้องในความว่างของศาลานี้เอาตัวเราเข้าไปในความว่างของศาลานี้ มันทักฉลาดขึ้นแต่เนี้ยว่ามีตัวเราเข้าไปในความว่างเลยละลายตัวเราทิ้ง แล้วให้เราเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกับความว่างในศาลานี้ แต่เราเนี่ยไปเป็นหนึ่งเดียวความว่างในศาลานี้แต่ความว่างของเราเนี่ยกลายเป็นสร้างห้องกระจก กั้นไม่มีตัวเราอยู่ในนี้แต่เราเนี่ยคือความว่างในศาลานี้แต่ความว่างข้างนอกกับข้างในเนี่ยมันไม่เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นความว่างในห้องกระจกข้างในเป็นความว่างแต่ ไอ้รอบใน <laughs> มันมีห้องกระจกครอบเป็นกระจกกันกระสุน กระจกกันกระสุนกั้นครอบป้องกันตัวเองจากภายนอกแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่า มันไม่ได้ว่างจริง มันกลายเป็นมโนว่างเพราะไอ้ความว่างข้างในกับข้างนอกมันไม่เหมือนกัน มันไม่มีเป็นมันว่าไม่เหมือนก็ไม่มีตัวมันไม่ดำเหมือนเดิมอ่ะ มันไม่ดำเหมือนเดิมแต่เนี่ย มันเหมือนกับ มันมีความทุกข์แต่มันทุกข์เนี่ยมันทุกข์แบบ ยังไงคือเข้าไปนั่งใกล้ๆปวดหัวมากเลยพวกนี้ เราได้ปวดหัวมากเลยบอกโอ้โหเขาปวดหัวมากเขาบอกว่าเลยเราถามว่าเนี่ยแบบนี้มันปวดหัวมากใช่บอกตอนนี้ยังปวดหัวอยู่ไหมใช่ตลอดเวลาที่นั่งคุยเราปวดหัวมากเลยเพราะว่าไปเซ็นเซอร์เขาไปเซ็นเซอร์สัญญาณได้จับสัญญาณได้ว่าปวดหัวมากเลยคือเขาปวดหัวมากเลย แล้วก็จะนั่งจะลุกมานั่งคุยก็ มันปวดหัวมากเลย คือมัน สภาพมันไม่ไหวเลย คือมันไม่ ได้เป็นผู้นักวางฝึกจิตเลย มัน ปวดหัวมากเลยระบบมันล้าวไปหมดเลยทั่วตัว ล้าวมันคือโดนระบบประสาทเลยพลังมันอัดระบบประสาทระบบอะไรหมดเลยมันเป็นความทุกข์คนละแบบ
หมายถึงอัดตัวเองหรือว่า
มันอัดไอ้พลังอัดตัวเองอัดระบบประสาท แล้วก็มันเวลาเข้าใกล้ๆเราก็เซ็นเซอร์ได้เราก็ปวดหัวมากเลยมันคล้ายๆงี้เราเลยนึกถึงว่า ไอ้พวกว่างแบบนี้ที่ซ่องห้องกระจกกั้นมันทุกแบบ ไอ้ตัวเราว่าโดนอัดรอบด้านเลย มันอัดระบบประสาททั่วนี้จะปวดร้าวตามตัว ปวดระบบเส้นประสาททั่วตัวเลยแล้วก็ปวดหัวแล้วก็ จะปวดร้าวมากเลยถ้ามันอัดว่างได้อย่างนี้นะ แบบว่ามันเหมือนไอ้พลเป็นรูมาตอยทั้งตัว ปวดมากเลยมันจะเหมือนรูมาตอยเป็นรูมาตอยทั้งตัวเลย คือมัน เราเลยนึกถึงเมื่อสมัยนักเรียนเราเนี่ย เขาบอกว่า ไอ้ ในธรรมชาติเนี่ยมันมีแรงกดดัน มีแรงอัด มีแรงอัด แล้วเขาก็ในสมัยเด็กๆอ่ะให้เอาไอ้ กระป๋องอะไรไปทำให้ไล่อากาศอ่ะไปต้มให้อากาศมันออกให้หมดแล้วก็ปิดให้แน่น เอาไปตั้งไว้มันก็จะ พอนั้นเสร็จมันบี้เลย มันไออากาศภายนอกเนี่ยมันอัดบี้บูบี้หมดเลยนั่นแหละแบบเดียวกัน มันก็แรงอัดของระบบของไอในธรรมชาติเนี่ยมันอัดจนไอ้กระป๋องเนี่ยบี้บูบี้เนี่ยไอ้ตัวเราก็เลยโดนอัดเหมือนกระป๋อง ตอนนี้มันก็เป็นเหมือนรูมาตอยทั้งตัวเลยตอนนี้ไอ้โรครูมาตอยอ่ะมันจะปวดตามข้อปวดตามกระดูกปวดตามกล้ามเนื้อเส้นเอ็นประสาทเราไม่ค่อยอยากเข้าไปคุยใกล้ๆพวกนี้ปวดหัวมากเลยแล้วปวดตามตัวหมดเลยคือมันไปเซ็นเซอร์เขาไง ไอ้คลื่นที่อัดเขาเนี่ยมันส่งกระจายอัดมาหาเราเนี่ย เราก็เลยรู้ว่าเขาเนี่ยมันเป็นอะไร เพราะฉะนั้น เวลาเราไปในสถานที่ที่มัน มีการรบกันเก่าๆอะโอ้โหปวดหัวมากเลย แบบว่าไอ้ความเครียดของไอ้วิญญาณพวกนั้นและไอ้ความเครียดที่มันตกค้างในเป็นพลังงานไปในนั้นนะมันอยู่เต็มเลยเวลาเข้าไปนะอาเจียนเลยแทบอาเจียนเลย
มันไม่หายไปไหน
ไม่หายไปไหนเพราะว่าไอ้มวลของความทุกข์มวลในพวกนี้ตามหลักของธรรม วิทยาศาสตร์ที่เราเรียนว่าสสารและพลังงานไม่สูญหายไปจากไหนนะ เพราะฉะนั้นโอ้โห ไอ้มวลพวกนี้ความทุกข์ความเครียดที่มันรบกันเนี่ย โอ้โหตอนนั้นเราไปที่เวียดนาม ที่เขารบกันหนักอีตอนนั้นนะที่เวียดนามที่อเมริกากับเวียดนามที่ฆ่ากันตายตรงนั้นที่ฆ่ากันมากโอ้โหปวดหัวมากเลยเข้าไปพอเข้าไปแตะในแผ่นดินนั้นปวดหัวโอ้โห อาเจียนอาเจียนเลยปวดหัวขนาดไม่รับแต่มันแน่นมากอัดเหมือนกับเราเนี่ยโดนอัดเข้ามาโอ้โห พลังคลื่นพวกนี้มันก่อกวน
ขอโอกาสนะคะหลวงตาผู้ที่มีอาการปวดตามตัวเนี่ยมันก็น่าจะผิดปกติ แล้วทำไมถึงคิดว่าเขานิพพานว่างแล้วอย่างเงี้ย
ทำไมเขาคิดว่าเขานิพพาน อย่างเงี้ยถามเราก็ไม่ค่อยได้ข้อเท็จจริงเท่าไหร่ละเนี่ยทุกหลายคนไปกันเยอะแยะนั่นถามทำไมนึกเหมือนเนี่ยว่าปวดตามเนื้อตามตัวเอ็นกล้ามเอ็นกระดูกมันรูมาต่อยไปทั่วเนี่ย แต่ทำไมจะคิดว่าตัวเองนิพพานคือ เป็นอยู่ เป็นอยู่เดี๋ยวก็ไปหาหมอเดี๋ยวก็ไปหาหมอเป็นนู่นเป็นเนี่ย
โดยส่วนตัวแล้วไม่เคยคิดว่านิพพานเลยอะค่ะ แต่ปวดเมื่อยตามตัวนี่ปวดข้อปวดอะไรเงี้ยปวดค่ะ
มาให้ดูเดี๋ยวทำถูกแล้วไหม ว่างเปล่าเนี่ยว่างเปล่าดูยังไอ้ว่างเปล่าเนี่ยเขาเข้าใจว่านิพพานแต่เขาไม่พูดนิพพานอยากจะรู้ว่าทำไมเป็นอย่างเงี้ยเราจึงคิดว่าเราเนี่ยว่างเปล่าแล้วไม่ยึดถืออะไรในโลกไม่มีอะไรมีค่าต่อใจอันนี้ก็คือคำว่าความหมายนิพพานของเรานั่นแหละแต่เราเลี่ยงชะ เดี๋ยวกลัวโดนว่าแต่จริงก็คืออะไรไม่มีค่าต่อใจแล้ว ทุกอย่างไม่มีค่าต่อใจไม่คิดถึงอะไรเป็นเหมือนกันเนี่ยต้องถามเนี่ย ขณะที่ความทุกข์ความเครียดความอัดเนี่ยมันมีหมดเลยแต่ในใจอ่ะดูใจทีไรว่างเปล่าไอ้ที่ว่าดูใจทีไรว่างเปล่าเนี่ยคือนิพพาน แต่เขาเลี่ยงใช้คำนิพพานโดนระดุอะไรเนี่ยทุกอย่างไม่มีค่าต่อใจแล้ว ไอ้ตัวเนี้ยมันก็คือนิพพานเองแต่เขาเลี่ยงใช้คำไป แต่ก็ต้องการจะรู้ว่าเมื่อร่างกายเรามันเลี่ยงสักขนาดเนี้ยอย่าง เป็นการเป็นในพวกนี้โรคบ้านหมุนโรคอะไรเนี่ยคือไอ้ตัวเนี้ยมันอัดเข้ามา เลยเขาไปเข้าใจว่าเราไม่ยึดถืออะไรในโลกไม่มีอะไรมีค่าต่อใจตรงนี้เป็นเพราะอะไร
ก็เข้าใจเพราะว่าหลวงตาจะบอกตลอดเลยว่าจับว่างจับว่าง
รักหน่อย
ค่ะ ก็สังเกตมานานมาก นี่เพิ่งมาเข้าใจเมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่าปกติเราก็คิดว่าเราสงบมันสงบสงัดมันเงียบเราคิดว่าเราปฏิบัติถูกแล้วไงฮะ คิดว่ามันสงบมันสงัด แล้ว การละตัวตนเราก็ละมาเรื่อยๆละความยึดถือเราก็ค่อยๆลดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เป็นอาการอย่างที่หลวงตาบอกเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่เขาไปจับว่างไว้
อ๋อลองปล่อยดีคะถ้าไม่จับว่างนี่มันจะหายไหม
แต่เขาไม่จับแล้วไง ถามเขาสิ
ตอนนี้ไม่จับแล้วใช่ไหมคะ
เพราะว่าเขาไม่จับแต่มันจับอยู่
อ๋อแสดงว่า
มันสังเกตไม่ออกอะค่ะ
สังเกตไม่ออกอย่างนี้ทำยังไงอะคะหลวงตา
อันนี้คือเขาไม่เห็นตัวผู้ตัวภาคแล้วเขาไปอยู่กับความว่างแทนนะคะหลวงตา
ตัวพูดตัวภาคก็เห็น
ถามเขาเลยถามเขา
เห็นอยู่ก็เห็นอยู่ <laughs> ตัวพูดตัวภาค
มันไปจับที่ความรู้สึกอะค่ะรู้สึกว่างโล่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้จับหลวงตาบอกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่าแม่ชีไปจับอารมณ์ก็สังเกตอยู่ว่า
มันยังไง
ไปจับอารมณ์อยู่หลวงตาบอกอย่างเงี้ยค่ะ ก็เพียรสังเกตมันก็เห็นยังมาพูดภาคแล้วยิ่งมาอาทิตย์นี้ก็ มาน้อมแต่เรื่องความตายความตายก็น้อมเรื่องความตาย
มันเหมือนเราไปยึดเอาไอ้ความว่างความสงบนี่เป็นตัวเราป่ะคะ ไปจับไอ้ตัวนั้นเป็นตัวเรา
อ๋อก็เลยไปยึดไอ้ความสงบเป็นตัวเรา
เพราะคิดว่าเป็นตัวเรา
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะหลวงตา
พิจารณากายจะช่วยได้ไหมกับพิจารณากายมันพิจารณาหลอกอะ คือพิจารณากายหลอกตัวเองไว้ พิจารณากายแต่ใจมันไม่ได้มันกับการพิจารณากาย แต่มันมันกับการที่ว่า ไอ้ความสงบเนี่ยคือเราความว่างคือเรา ความนิ่งเนี่ยคือเรา ตอนนี้ว่าเวลาหลวงตาบอกว่านี้มันไม่ใช่มันผิดไปจับแบบนี้ยึดมีตัวเราไปยึดเขาก็จะเลี่ยงไปเรื่อยไงพวกเนี้ย คือว่าตอนแรกจับเราบอกว่าว่างเนี่ยไปยึดความว่างพอพูดบ่อยๆเนี่ยก็เปลี่ยนจากความว่างมาเป็นความสงบ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยวนอยู่ในเนี้ยในลูปเนี่ยบอกว่างจับความว่างก็จะจับความว่างมาจับความสงบพอบอกว่านี่จับไปจับยึดความสงบเป็นตัวเราก็จะนิ่ง นิ่งไม่นิ่งเฉยอุเบกขา ทุกตัวจับหมดเลยว่าเรา เป็น
ซีรีส์ที่อยู่ในความว่างนี่ก็มีตั้งแต่ว่างสงบสงัดสบายโล่งนิ่งจนถึงอุเบกขาที่ว่านิพพาน
อันนี้คือไอ้ที่พูดเนี่ยคือวิปัสสนูปกิเลส ที่เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดที่ว่าต้องระวังที่สุดคือแท้จริงไอ้ที่พูดทุกตัวเนี่ยคือวิปัสสนูปกิเลส
เจ้าค่ะก็คือความว่างหรือซีรีส์ที่บอกว่าเราว่างจับเข้านิพพานไปแล้วมันมีตั้งแต่อารมณ์ ว่างโล่งเบาสงบสบายนิ่งเงียบไปจนถึงอุเบกขาซึ่งอุเบกขาตรงนั้นเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่อุเบกขา
วิปัสสนูปกิเลสหมดเลยพวกนี้ทั้งหมดเลยคือถ้าวิปัสสนูปกิเลสหมายถึงว่าธรรมชาติมันเป็นเช่นนั้นมันจะไม่เป็นกิเลสไอ้วิปัสสนูปกิเลสเนี่ย
เป็นหมดเลย
คือพวกที่ปฏิบัติวิปัสสนาปฏิบัติจริงอ่ะ
เจ้าค่ะ
มันก็จะว่างโล่งโปร่งเบาสบายนิ่งเฉยสงบว่างสว่าง อุเบกขา แต่ท้ายแล้วก็ไปเป็นวิปัสสนูปกิเลสกับสิ่งนี้หมดเลยคือไปยึดสิ่งนี้หมดไปชอบพอใจเพลินใจยินดีพอใจจิตใจยินดีกับสภาวะเหล่านี้จึงเป็นวิปัสสนูปกิเลสเพราะผู้ที่ปฏิบัติจริงวิปัสสนาจริงก็จะไปต้องผ่านตรงนี้
เจ้าค่ะ
แต่ คนจะพ้นทุกข์จริงคือไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็มีอยู่อารมณ์เหล่านี้มีอยู่ว่างโล่งโปร่งเบาสบายนิ่งเฉยสงบว่าง อุเบกขาสว่าง แต่ไม่มีผู้ยึด เพราะว่า เขาไม่มีผู้ยึดเนี่ยมันนิพพานตรงที่ไม่มีผู้ยึด